สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Fatale ออกฉายในปี สองพันยี่สิบ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่แอบนอกใจภรรยาไปมีอะไรกับสาวสวยที่เพิ่งเจอกันในงานปาร์ตี้เขาคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องสนุกชั่วข้ามคืนเช้าตื่นมาก็แยกย้ายกันไปแต่ว่ามันไม่ง่ายแบบนั้นนะสิครับแล้วเรื่องราวของเขาจะจบลงยังไงลึกลับซับซ้อนขนาดไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่เดริกไทเลอร์ผู้จัดการทีมบาสเกตบอลอนาคตไกลที่กำลังไปได้สวยกับสายอาชีพเป็นอย่างดีแต่ทว่าความรักระหว่างเขากับเทรซี่ผู้เป็นภรรยานั้นไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นักต่อมาวันหนึ่งเดริกจำเป็นต้องเดินทางไกลไปยังลาสเวกัสเพื่อเจรจาธุรกิจสำคัญเขาชวนเทรซี่ไปด้วยนะครับแต่ก็ถูกภรรยาปฏิเสธเดริกก็เลยเดินทางไปเพียงลำพังในคืนนั้นเขานั่งปรับทุกข์ให้เพื่อนฟังว่าตอนนี้เทรซี่ดูจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนตอนที่แต่งงานกันใหม่ๆเลยเดริกกลัวว่าภรรยาของเขาจะนอกใจเพื่อนของเดริกนะครับก็เลยดึงแหวนแต่งงานของเขาออกจากนิ้วมือแล้วบอกว่าคืนนี้นายเป็นโสดแล้วและก็สามารถปาร์ตี้ได้ตามที่ต้องการเลยแล้วขณะที่เดริกกำลังเจรจาธุรกิจกับลูกค้านะครับเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมาเที่ยวปาร์ตี้สละโสดเหมือนกันเธอคนนี้มีชื่อว่าวาวแล้วจากการพูดคุยกันต่อเดริกไม่ได้บอกให้เธอรู้ว่าเขาแต่งงานแล้วแล้วในคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันอย่างเร่าร้อนต่างคนต่างโหยหากันและกันจนเช้าวันต่อมาพอเดริกตื่นขึ้นเขาก็รีบแต่งตัวแต่วาวนะครับได้เอามือถือและของสำคัญของเขาไปซ่อนไว้ในตู้เซฟและเธอก็ไม่ยอมบอกรหัสผ่านจนกว่าเขาจะยอมมีอะไรกับเธออีกจนกว่าเธอจะพอใจแล้วเดริกนะครับก็จบความสัมพันธ์แบบชั่วข้ามคืนด้วยการเดินออกไปจากห้องโดยทิ้งให้วาวนอนเปลือยกายอยู่บนเตียงวันต่อมาไทลินลูกพี่ลูกน้องของเดริกนะครับก็มาหาเขาถึงที่ทำงานเพื่อที่จะมาขอเงินเดริกก็ให้เงินไปจำนวนหนึ่งและพอกลับมาบ้านนะครับเดริกก็ได้ทำอาหารค่ำรอเทรซี่กลับมาและทันทีที่ภรรยามาถึงพอรู้ว่าเดริกทำอาหารเตรียมไว้ให้เธอก็รู้สึกแปลกใจมากเดริกบอกว่าเขาต้องการให้ชีวิตคู่ของพวกเราโรแมนติกและก็ราบรื่นเหมือนเมื่อก่อนและเขาก็อยากจะมีลูกกับเธอด้วยจากนั้นเดริกก็ได้ชวนเทรซี่เต้นรำนะครับมันเป็นอะไรที่ดูเรียบง่ายและเทซี่ก็รู้เหมือนกันว่าค่ำคืนนี้มันช่างวิเศษสุดๆไปเลย จากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกัน แต่ว่าตอนนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบน เดริกก็เลยเดินขึ้นไปดู เขาถูกคนร้ายดักยิงนะครับ เดริกต่อสู้กับคนร้าย เขาพยายามกระชากผ้าปิดหน้าของคนร้ายออก แต่ก็ทำไม่ได้ ปากเขาก็ตะโกนร้องบอกให้เทซี่โทรแจ้งตำรวจ และพอตำรวจมาถึงบ้าน เดริกก็บอกว่ากล้องวงจรปิดในบ้านมันเสีย ก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ตอนที่คนร้ายบุกเข้ามา แล้วตำรวจก็ได้แนะนำนักสืบควิลลันผู้ที่จะมาดูแลคดีนี้ให้เดริกและเทรซี่รู้จัก และทันทีที่เดริกเห็นหน้านักสืบนะครับ เขาก็ต้องตกใจ เพราะว่าเธอก็คือวาว หญิงสาวคนที่เขาไปมีอะไรด้วยที่ลาสเวกัสเมื่อคืนก่อนนั่นเอง แล้ววาวนะครับก็ได้ทักทายสองสามีภรรยาตามปกติ แต่จู่ๆเธอก็เอ่ยปากขึ้นมาว่า เธอเคยเจอกับเดริกมาก่อนไหม เดริกรีบปฏิเสธทันทีนะครับว่าไม่เคยเจอ เทรซี่ก็เลยพูดแทรกขึ้นมาว่าเดริกเป็นผู้จัดการทีมบาสเกตบอล ซึ่งเขาอ่ะจะต้องออกทีวีอยู่บ่อยครั้ง วาวก็เลยพูดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นเธอคงจะเห็นเขาผ่านทางทีวีแน่ๆต่อมาวาวก็ได้มาถามเทรซี่ว่าเธออยู่ที่ไหนตอนที่เกิดเหตุ เทรซี่ก็บอกว่าเธออยู่ในห้องนอน วาวก็เลยบอกเทรซี่ให้พาเธอไปที่ห้องนอนของเธอ เดลิกจะลุกตามไปด้วยนะครับ แต่วาวก็บอกให้เขาอ่ะรออยู่ตรงนี้ก่อน เดลิกนะครับเขากลัวว่าวาวจะเอาเรื่องในคืนนั้นไปบอกเทรซี่ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วที่ในห้องนอน วาวก็บังเอิญไปเห็นอัลบั้มรวมรูปวันแต่งงาน ก็เลยทำให้เธอรู้ว่าเดลิกกับเทรซี่แต่งงานกันแล้ว และเขาก็ไม่ได้เป็นคนโสด อย่างที่ได้บอกกับเธอในคืนแรกที่เจอกันด้วยวันต่อมาวาวก็ได้ไปหาปีเตอร์สามีเก่าของเธอนะครับ ซึ่งตอนนี้ปีเตอร์ก็มีภรรยาใหม่ไปแล้ว ปีเตอร์กับวาวมีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่ง แต่นับตั้งแต่เลิกลากันไป สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกก็เป็นของปีเตอร์ วาวมาที่นี่ก็เพื่อขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก แต่ปีเตอร์นั้นไม่ยอมให้สิทธิ์กับเธอ แถมปีเตอร์ยังบอกอีกว่า ตอนนี้ลูกไม่ได้สนใจอะไรเธอแล้ว และก็ยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นแม่ แล้ววาวก็ได้นึกย้อนกลับไปในเหตุการณ์วันนั้นนะครับ ที่เธอเมาแล้วหลับอยู่บนเตียง และปรากฏว่าลูกสาวของเธอน่ะหยิบปืนพกมาลั่นไก และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอไม่มีสิทธิ์เลี้ยงดูลูกนะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเดลิกก็ได้ไปหาวาวถึงที่ทำงาน เขายอมรับตามตรงว่าเขากลัวว่าวาวจะไปบอกเทซี่ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา แต่วาวก็บอกให้เขาวางใจได้ เพราะเธอเองก็ไม่อยากให้เขาไปป่าวประกาศเหมือนกัน ว่าเธอใช้ชีวิตแบบไหนตอนที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบ แต่วาวก็ไม่โอเคนักนะครับ ที่เดลิกโกหกชื่อตัวเองตอนที่เจอกัน และเขาก็โกหกได้แนบเนียนมากซะด้วย แต่วาวก็ยังมีสปิริตมากพอที่จะแยกแยะว่านี่เป็นเรื่องงาน วาวก็เลยแนะนำนะครับให้เดลิกระมัดระวังตัว เพราะเธอคิดว่าคนร้ายที่บุกเข้ามาเล่นงานเขาอ่ะต้องการเข้ามาฆ่าเขามากกว่าการชิงทรัพย์ แล้วพอแยกทางกันแล้วเดลิกก็แอบมาค้นหาข้อมูลของวาว จนเขารู้ว่าเธอเป็นตำรวจชั้นเยี่ยม และตอนนี้เธอก็เสียสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกสาวด้วย ในวันต่อมาพอเดริกไปทำงานเพื่อนร่วมงานของเขาก็พูดว่าคนที่น่าสงสัยน่าจะเป็นไทลินลูกพี่ลูกน้องของเขาเองเพราะไทลินอาจจะเอาเรื่องของเดริกไปพูดให้เพื่อนๆฟังว่าเดริกมีฐานะร่ำรวยและก็เลยทำให้เพื่อนของเขาตั้งใจจะมาปล้นบ้านก็ได้แต่เดริกไม่คิดแบบนั้นนะครับสิ่งที่เขาคิดก็คือวาวคงจะต้องสะใจที่เห็นเขาเหงื่อตกทุกครั้งเวลาที่เจอเธอเดริกรู้สึกตัวเลยว่าเขาอะทำผิดพลาดไปมากที่ดันไปมีอะไรกับหญิงอื่นทางด้านวาวนะครับตอนนี้เธอก็ได้รับข้อมูลจากการตรวจสอบบ้านของเดริกเรียบร้อยแล้วว่าบ้านของเขาอ่ะไม่มีร่องรอยการถูกบุกรุกเลยแม้แต่น้อยซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนร้ายสามารถเข้าไปในบ้านของเดริกได้โดยตรงวาวก็เลยขับรถไปรับเดริกนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจนักแต่ก็จำใจต้องไปด้วยเพราะวาวบอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้าแล้ววาวก็เลยพาเดริกมาที่ชายทะเลและให้เขาใช้กล้องส่องทางไกลมองเข้าไปบริเวณตึกตึกหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าแล้วเดริกก็มองเห็นเพื่อนสนิทของเขาอยู่ที่นั่นและที่ช็อกมากกว่านั้นก็คือเขาเห็นเทรซี่อยู่ที่นั่นด้วยเทรซี่แอบคบชู้กับเพื่อนของเขานั่นเองวาวก็เลยเล่าให้เขาฟังว่านับตั้งแต่ที่เธอสืบทราบว่าเรื่องราวอ่ะมันไม่ชอบมาพากลเธอก็เลยจำเป็นต้องแอบสะกดรอยตามเทรซี่จนรู้ว่าเทรซี่กำลังสวมเขาให้เดริกอยู่เดริกก็รู้สึกช็อกมากนะครับเขาก็เลยไปลงที่วาวแทนบอกให้เธอเลิกยุ่งกับเขาได้แล้ววาวไม่ได้มีสีหน้าที่จะเย้ยหยันเขาเลยแม้แต่น้อยเธอบอกสั้นๆแค่ว่าถ้าเขาสงบลงแล้วให้ติดต่อกลับหาเธอด้วยละกันจากนั้นวาวก็ได้ขับรถไปหาปีเตอร์สามีเก่าอีกครั้งนะครับเธอรู้อยู่เต็มอกว่าปีเตอร์น่ะกำลังสู้คดีอยู่ในศาลเรื่องที่เขาทำทุจริตเอาไว้ทนายความของวาวแนะนำให้เธอไปยื่นร้องต่อศาลเพื่อขอสิทธิการเลี้ยงดูลูกแต่ปีเตอร์ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงเธอก็ไม่มีวันชนะเขายิ่งถูกตอกหน้าแบบนี้นะครับยิ่งทำให้วาวคลั่งมากกว่าเดิมทางด้านเดริกที่ตอนนี้จิตใจกำลังวาวุ่นเขาได้โทรหาวาวแล้วก็นัดเจอกับเธอและพอมาเจอกันวาวก็เล่าให้เขาฟังว่าเพื่อนของเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนวางแผนจะฆ่าเขาซึ่งเพื่อนน่ะพยายามจัดฉากให้เหมือนเป็นการบุกรุกและพลาดท่าฆ่าเขาและคนที่สมรู้ร่วมคิดจะเป็นใครอื่นไปเลยไม่ได้นอกจากเทรซี่ภรรยาของเขาเองวาวมีความเห็นว่าถ้าเกิดเดริกตายหุ้นจากบริษัทครึ่งหนึ่งจะเป็นของเทรซี่และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของเพื่อนของเขาเพราะว่าพวกเขาเป็นหุ้นส่วนกันแต่เดริกยังไม่เชื่ออยู่ดีนะครับเพราะวาวน่ะยังไม่มีหลักฐานมาให้เขาดูเลยวาวก็เลยแย้งกลับไปว่าแล้วทำไมในวันนั้นเทซี่ถึงไม่ยอมรีบโทรแจ้งตำรวจตอนที่ได้ยินเสียงปืนทำไมเธอถึงเลือกที่จะเดินขึ้นไปเองวาวเลยบอกว่าถ้าพวกนั้นตั้งใจจะฆ่าเขาแล้วครั้งหนึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีครั้งที่สองด้วยและสิ่งที่เดริกควรจะทำก็คือลงมือฆ่าพวกนั้นก่อนวาวพูดด้วยความห่วงใยนะครับบวกกับที่เดริกกำลังดื่มได้ที่และสภาพจิตใจก็ไม่แข็งแรงเขาเลยเกือบจะมีอะไรกับเธออีกครั้งแต่เดริกก็เกิดยับยั้งชั่งใจได้ก่อนแล้วหลังจากนั้นไม่นานขณะที่เดริกกำลังเมาอยู่ที่บ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มารับตัวเขาไป และทันทีที่เจอกับวาวนะครับเธอก็บอกให้เขาบอกความจริงกับเธอมาแล้วเธอจะช่วยเขาเองแต่เดริกก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูดออกมาวาวก็เลยเปิดแฟ้มให้เขาดูซึ่งในนั้นก็เป็นภาพการเสียชีวิตอย่างน่าอนาถของเทรซี่และก็เพื่อนของเขาที่แอบเป็นชู้กันพอเดริกเห็นภาพนั้นเขาก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกนะครับวาวพูดแค่ว่าคนพวกนี้ตายสมใจเขาแล้วใช่ไหมแต่เดริกก็ยังยืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำเขาเพิ่งแยกจากวาวมาแค่สามชั่วโมงและเขาก็กลับมาบ้านทันทีไม่ได้ไปแวะที่ไหนเลยแต่วาวก็พบหลักฐานเป็นแหวนแต่งงานของเดริกที่มันตกอยู่ในที่เกิดเหตุและเมื่อถูกวาวต้อนจนจนมุมนะครับเดริกก็เลยยอมรับว่าเขาไปที่นั่นก็จริงเขาแค่อยากไปเห็นกับตาว่าทั้งคู่เป็นชู้กันแล้วตอนที่ไปถึงทั้งสองคนเนี่ยกำลังมีอะไรกันและเมื่อทั้งคู่หันมาเห็นเดริกเพื่อนก็เอ่ยปากขอโทษเขาแต่เทซี่ทำท่าทีไม่ได้สำนึกผิดเลยเขาก็เลยถอดแหวนแต่งงานคืนเธอไปแต่เขาอ่ะไม่ได้เป็นคนฆ่าพวกนั้นอย่างแน่นอนวาวไม่ได้พูดอะไรต่อนะครับเธอลุกออกไปทันทีแล้วเหตุการณ์นี้ก็ได้กลายเป็นข่าวดังประชาชนก็ตัดสินไปแล้วว่าเดริกเป็นคนผิดทั้งที่เขายังไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองเดริกยังไม่ถูกจับนะครับเขาตกเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเท่านั้นและในงานศพของเทรซี่วาวก็ได้ขับรถมาหาเดริกเธอบอกว่าตอนนี้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยหลักแล้วและอีกไม่นานอัยการจะต้องฟ้องเขาเดริกก็เลยบอกให้เธอรีบไปตามจับฆาตกรตัวจริงซะแต่วาวกลับพูดว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรตัวจริงคนที่เหนี่ยวไกลปืนหรือว่าคนที่อยากจะให้พวกนั้นตายและคำพูดนี้นะครับทำให้เดริกพูดออกมาเลยว่าเขาสงสัยวาวและคำตอบของวาวก็ทำให้เขาช็อกมากเพราะเธอพูดออกมาว่ายังไงก็จะไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเธอเป็นคนลงมือทำจากนั้นเดริกก็ถูกวาวข่มขู่ให้กลับไปในงานศพแล้วก็เล่นบทสามีผู้โศกเศร้าต่อไปได้แล้วพอวาวขับรถออกไปเดริกก็เดินไปหาแม่นะครับเขารู้ว่าแม่ต้องทุกข์ใจขนาดไหนแม่ไม่ได้ต่อว่าเขาเลยแม่เชื่อว่าเขาบริสุทธิ์แล้วก็พูดให้กำลังใจเขาว่าสิ่งที่เขาจะต้องปกป้องมันให้ดีที่สุดก็คือชื่อเสียงของเขาเองถ้าเดริกไม่ผิดเขาจะต้องตื่นขึ้นมาต่อสู้กับปัญหาให้ได้และแม่ก็จะไม่สนว่าใครหน้าไหนจะคิดยังไงแม่จะยืนข้างลูกอยู่เสมอและนั่นนะครับก็เลยทำให้เดริกกลับมาปรึกษากับไทลินญาติของเขาซึ่งไทลินก็ดีมากๆเขาก็เชื่อเหมือนกันว่าเดริกไม่น่าจะเป็นฆาตกรเดริกก็เลยขอร้องไทลินว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับวาเป็นอันขาดทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่สามารถห้ามไทลินได้อยู่แล้วทางด้านของวาวพอตกกลางคืนนะครับเธอก็แอบไปดูลูกสาวถึงห้องนอนและแอบย่องไปดูปีเตอร์ที่กำลังหลับอยู่กับภรรยาใหม่ของเขาในเวลาเดียวกันไทลินก็กำลังออกไปทำภารกิจเพื่อช่วยเหลือเดริกเขามีเพื่อนคู่หูอีกคนที่จะมาช่วยปฏิบัติภารกิจนี้ด้วยแล้วพอวาวกลับมาถึงห้องนะครับก็ถูกไทลินกับเพื่อนล็อกตัวเอาไว้เธอคิดว่าเดริกน่าจะส่งพวกเขามาเล่นงานเธอแต่ไทลินก็บอกไปว่าเดริกไม่รู้เรื่องนี้พวกเขาเค้นให้เธอบอกความจริงออกมาว่าทำไมถึงใส่ร้ายเดริกวาวก็เลยทำทีเป็นว่าจะอาเจียนนะครับแล้วก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อนของไทลินก็เลยพาไป แต่ว่าเพื่อนก็พลาดท่าจนได้ วาวได้หยิบปืนที่ซ่อนอยู่ในฝ้าในห้องน้ำยิงเพื่อนของไทลินจนเสียชีวิต รวมไปถึงไทลินด้วย จากนั้นวาวก็ได้ใช้โทรศัพท์ของไทลินโทรหาเดลิกบอกให้เขามาเจอกันที่ชายหาด แล้วพอมาเจอกันเดลิกก็ถามหาไทลิน วาวก็เลยบอกว่าไทลินน่ะมาทำร้ายเธอก่อน เธอก็เลยป้องกันตัว พอฟังแค่นั้นนะครับ เดลิกก็รู้ทันทีว่าไทลินน่ะได้ตายแล้ว เขาพุ่งใส่เธอด้วยความแค้น และสามารถแย่งปืนมาได้ วาวก็รีบพูดกล่อมเขาว่าการตายของไทลินน่ะอาจทำให้เขาหลุดคดีได้ โดยการโยนความผิดทั้งหมดไปให้ไทลิน เพราะไทลินน่ะมีประวัติอาชญากรรมมาโชกโชน วาวพยายามขอปืนคืนนะครับ จนเดลิกเผลอยิงออกมา แต่ปืนมันก็ไม่มีลูกกระสุน วาวก็เลยชักปืนพกที่อยู่ในตัวเธอออกมา ตอนนี้เธอมีหลักฐานทั้งแหวนแต่งงาน และรอยนิ้วมือที่ด้ามปืนเรียบร้อยแล้ว วาวบอกว่าเดลิกได้หลอกลวงเธอตอนที่เจอกันในลาสเวกัส และครั้งนี้เธอจะใช้ให้เขาไปฆ่าคน ซึ่งคนคนนั้นก็คือปีเตอร์สามีเก่าของเธอนั่นเอง ถ้าเดลิกทำตามที่เธอสั่ง เธอจะล้างมลทินให้เขาทั้งหมด โดยการโยนความผิดไปให้กับไทลิน แต่ถ้าเขาไม่ทำหลักฐานที่เธอมีอยู่ ก็สามารถมัดตัวเขาได้อย่างแน่นอน วาวนะครับ ได้บอกช่วงเวลาที่ปีเตอร์จะออกไปวิ่งออกกำลังกายให้เดลิกฟัง และเขาจะต้องไปฆ่าปีเตอร์ที่นั่นแล้วก็ทิ้งปืนลงท่อน้ำเพื่อทำลายหลักฐานวาวให้เดลิกกลับไปรอที่บ้านก่อน แล้วเธอจะส่งปืนที่จะใช้ฆ่าปีเตอร์ตามไปให้เขาอีกทีหนึ่งนั่นก็เลยทำให้เช้าวันต่อมานะครับ เดลิกได้ขับรถมารอตรงจุดที่ปีเตอร์จะต้องวิ่งผ่าน ตามที่วาวได้บอกเขาเอาไว้ เขาตัดสินใจทำตามที่วาวสั่งอย่างไม่มีทางเลือก และทันทีที่เจอปีเตอร์ เดลิกพยายามบอกให้เขารู้ว่าวาวน่ะเป็นคนส่งเขาให้มาฆ่า และขอร้องให้ปีเตอร์ตามตามที่เขาบอก แต่ปีเตอร์ก็ไม่ฟังนะครับ แถมยังพยายามต่อสู้ เดลิกก็เลยยิงเขาไป พอเห็นปีเตอร์นิ่งไปแล้ว เขาก็เลยรีบหนีออกจากตรงนั้นทันที เดลิกกลับมาหาวาวที่ห้องของเธอ ภารกิจที่เธอสั่งให้เขาทำมันสำเร็จลงแล้ว ถึงแม้ว่าตอนแรกเดลิกจะไม่ตั้งใจฆ่า แต่เมื่อปีเตอร์ตายสมใจเธอแล้ว วาวก็บอกให้เดลิกอ่ะเอาหลักฐานที่มัดตัวเขาไปได้แล้ว เดลิกไม่ยอมหยิบมานะครับ เขารู้ว่ายังไงเธอก็ตั้งใจจะฆ่าเขาอยู่ดี แล้วจะสร้างเรื่องว่าเธอสามารถปิดคดีนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เธอจะกลายเป็นนักสืบที่มากฝีมือ แถมยังได้ลูกสาวของเธอคืนอีกด้วย แต่ว่าวาวก็ยังยืนยันนะครับ ให้เดลิกอ่ะเก็บปืนแล้วก็แหวนแต่งงานไปให้พ้นๆหน้าเธอซะ สิ่งที่เธอต้องการตอนนี้มีเพียงแค่ลูกสาวของเธอเท่านั้น และเธอก็ไม่สนใจด้วยว่าเธอจะต้องฆ่าคนอีกสักกี่คน แต่ตอนนี้เธอได้สิ่งที่เธอต้องการแล้ว และทันทีที่เดลิกหยิบหลักฐานแล้วหันหลังกลับ วาวก็ได้ลอบยิงเขาทันที แต่เดลิกก็พร้อมจะสวนกลับเธอเหมือนกันนะครับ แล้วพอเสียงปืนจบลง เดลิกถูกยิงหนึ่งนัด แต่วาวนิ่งสนิทคาที่ เดลิกค่อยๆลุกไปหยิบปืนในมือของวาวออก และประคองร่างของตัวเองลงลิฟต์มา เดลิกหันมาอีกทีก็เห็นว่าวาวน่ะไม่ได้นอนอยู่ตรงนั้นแล้ว เขาถูกเธอลอบกระหน่ำแทง แต่เดลิกก็ยิงสวนเธอกลับไป ในขณะที่ทั้งคู่อยู่ในลิฟต์และสภาพล่อแร่ด้วยกันทั้งสองฝ่าย เดลิกก็หัวเราะออกมา พร้อมก็หยิบมือถือของเขาที่บันทึกเสียงวาวไว้เป็นหลักฐานชั้นดี ว่าวาวเป็นคนฆาตกรรมเทรซี่กับชู้ และก็ไทลินกับเพื่อนเขาด้วย สุดท้ายเธอยังสั่งให้เขาไปฆ่าปีเตอร์สามีเก่าของเธอ เพื่อที่จะได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกสาว จากนั้นเดลิกก็ได้สลบไปพอรู้สึกตัวอีกทีก็ได้ยินเสียงรถของตำรวจกำลังขับมาที่นี่ เขานึกถึงสิ่งที่แม่ของเขาพูดในวันนั้น ว่าเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเอง และออกมายืดอกสู้กับความจริง และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เดลิกก็ได้นำหลักฐานมาเปิดเผย จนเขาพ้นมลทิน และใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้พยายามสื่อให้เห็นว่าการที่คนเราตัดสินคนคนหนึ่งว่าเป็นคนผิด ทั้งๆที่ยังไม่ได้เห็นหลักฐานและข้อเท็จจริง ทำให้คนคนนั้นต้องใช้ชีวิตอยู่โดยมีสังคมตราหน้า และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย คนคนนั้นกลับไม่ได้รับคำขอโทษจากสังคมเลย และข้อคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การนอกใจเพียงครั้งเดียว มันอาจเป็นอะไรที่พลาดไปทั้งชีวิตเลยก็ได้ แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสี่ คะแนนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ